สวัสดีค่ะ วิถีกะเทยแก่ Beauty ค่ะ อืม เห็นแบรนด์แล้วเนาะ ค่ะ นี่คือแบรนด์น้องใหม่นะคะใน Sephora นะคะ Sol de Janeiro นั่นเองนะคะ หลายๆคนงงชื่อใช่ไหมอ่ะ Sol de Janeiro นะคะแปลว่า Sun of January นะคะ พระอาทิตย์ในเดือนมกรา นะคะ ถึงแม้จะชื่อ Janeiro เหมือนแบรนด์บราซิลนะคะ แต่ความจริง <laughs> นะคะ คิดค้นโดยชาวเกาหลีนะคะ ผู้หญิงชาวเกาหลี ไปได้แฟนเป็นชาวบราซิลนะคะ ได้แรงบันดาลใจมาจาก แถบบราซิลก็เลยออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ แต่ความจริงเป็นอเมริกาด้วยนะ <laughs> นะคะ นะคะอ่ะ มาเริ่มที่ ตัวแรกก่อนดีกว่านะคะ เรียกว่าลายแรก นะคะ อ่ะ อ่ะนี่คือลายแรกของเขานะคะ สีเหลืองอย่างนี้นะคะ นะคะ กลุ่มตระกูล สีเหลืองแบบนี้นะคะ ก็แน่นอนนะคะ ช่วยเรื่อง <laughs> คุณคิดว่าช่วงเรียบไปไหนนี่สิ ไม่ใช่นะคะ ช่วยเรื่องของการกระชับนะคะ อ่ะ นะคะ โดยเฉพาะตัวนี้ตัวฮีโร่ของเขานะคะ Brazilian Bum Bum Cream นะคะ ชื่อก็บอกว่าบัมบัมนะคะ เลิศมากนะคะ ตอนนี้คือยอดขายดีมากเธอ ฉันการันตีเลยว่ามันใช้ดีมากนะคะ
มาเมื่อไหร่ก็หมดค่ะ
ใช้มาเมื่อไหร่ก็หมดนะคะ และที่สำคัญนะคะ กลิ่นเขาหอมมากนะคะ เป็นกลิ่นพวก เอ่อพิสตาชิโอกลิ่นแบบคาราเมลอย่างนี้นะคะ กลิ่นหอมมากเธอ ดีมากนะคะ มีสองไซส์นะ มาทั้งไซส์เล็กแล้วก็ไซส์ใหญ่นะจ๊ะ อ่ะ เดี๋ยวให้ดูแบบหนึ่งเธอดูเนื้อครีมเขาสิ
ของ
อ่า อืม มันลดจริงๆนะคะ อ่า อ่ะ เนี่ย ลองให้ดูเลย เนี่ย เนี่ย ซึมลงผิวไปเลย อืม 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 ก็ไม่ถนัดเลย <laughs> อ่ะ เนี่ย นะคะ อ่ะ นี่ เห็นปะ อืม กลิ่นหอมจังเลยไปแล้ว ฉันรักกลิ่นนี้ นะคะ อ่ะ ใครต้องการอยากผิวกระชับนะ ก็มาตัวนี้เลยนะคะ นอกจากนี้เขายังมีอีกตัวหนึ่งนะคะ เป็น body scrub ด้วยนะคะ แน่นอนทำให้ผิวเราเรียบเนียนนะคะ อืม เป็นตัวนี้ กลิ่นเดียวกันนะคะ อืม นะคะ ตัวของเขานะคะ ก็มาจากน้ำตาลเนี่ย จะมีน้ำตาล แล้วก็เมล็ดดำๆนะคะ ก็จะเป็นตัว อ่า ที่เราเรียกว่าคูพาคูซีดนะคะ เป็นเมล็ดของเขานะคะ อ่า ก็ทำให้ผิวเรียบเนียนนะคะ เลิศ นะคะ อ่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ก็จะมีในลายของแชมพูกับครีมนวดด้วยนะคะสำหรับกลิ่นนี้ นะคะทำให้ผมเราแข็งแรงนะคะ กลิ่นเดียวกันนะคะ มีทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวด นะจ๊ะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะก็คือ อ่าลายของ Perfume Mist นะคะ เป็น mist สำหรับพ่น อันนี้พ่นได้ทั้งตัวเลยนะพ่นได้ทั้ง นี่พ่นได้ทั้งแต่หัวลงไปเรื่อยๆเลย นะคะ แล้วก็สีเหลืองก็มาในกลิ่นเดียวกันนะคะ เป็นกลิ่นพิตาชิโอแล้วก็ caramel salt นะคะ salted caramel ค่ะ หอมรส ลายต่อไปนะจ๊ะลายที่สองนะคะ อ่าสีชมพูนะจ๊ะ ฟรบนะคะ นะคะ ก็เป็น Elastic Boosting นะคะ เพิ่มความยืดหยุ่น ความพร้ำความเด้งของผิวนะจ๊ะอ่า ใครต้องการให้ผิวมันดูเด้งๆนะคะ แนะนำเลยลายสีชมพูนะจ๊ะ อ่ะมาแบบเดียวกันนะคะสำหรับลายสีชมพูมันเป็นครีมเหมือนกันนะคะ มาครีมทั้งไซส์เล็กและไซส์ใหญ่นะคะ อ่า กลิ่นของเขานะคะก็จะเป็นมะลินะคะ ผสมกับตัว Dragon Fruit นะคะ แก้วมังกรนั่นเองนะคะ ก็จะออกแนวเป็น fruity เล็กๆ ผสมกับกลิ่นดอกไม้ หอมดีหอมอ่อนๆ ไม่ได้หอม ไม่ได้หอมฉุนเหมือนตัวนี้เท่าไหร่นะคะน่าจะหอมหวานๆ เป็น salted caramel กับพิตาชิโอเหมือนไอติมมากินเหมือนไอติมพิตาชิโออร่อยหอมดีนะ นะคะ อันนี้ก็หอมนะคะ อ่ะอีกตัวหนึ่งของเขาก็แน่นอนมาพร้อม perfume mist เหมือนกัน รส ค่ะ ลายสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับ Sol de Janeiro นะคะ ลายสีส้มตัวนี้นะคะ ค่ะแน่นอนช่วยเรื่อง brightening นะจ๊ะที่รัก นะคะอย่างที่ทุกคนเห็น อุ้ยสลับกันแล้วนะคะ อ่า ก็มาทั้งตัวครีม นะคะ อันนี้ลายครีมนะจ๊ะอุ้ยตายตายตายคุณพระโอ้โทษคนนี้เป็นสครับ ฉันผิดเองขอโทษ อันนี้เป็นสครับ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นครีมนะจ๊ะ ครีมนะคะอ่า ก็แน่นอนนะคะ มาพร้อมกับ เอ เอช เอ แล้วก็วิตามินซีด้วยนะจ๊ะ อืม อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นสครับนะคะ อันนี้จะเป็น maracuja seed นะคะ ไม่ใช่คาคูคาวแล้วนะ เป็นมาราคูจ้านะคะ เมล็ดของเขานะคะ อืม แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือแน่นอนนะคะแอบสเปรย์แน่นอนนะคะ กลิ่นของเขาจะเป็นวานิลานะคะ แล้วก็มีตัว Amber Plum ด้วยนะคะ หอมเวอร์เวอร์ฉันชอบมาก ฉัน like มาก นะคะอ่ะใครสนใจนะคะมาได้เลยนะจ๊ะ Sol de Janeiro นะคะ ตอนนี้ Exclusive เฉพาะ Sephora เท่านั้นนะจ๊ะ ใครสนใจก็มาได้เลยนะคะ ที่ Sephora ทุกสาขานะจ๊ะ วันนี้ไปก่อนละค่ะ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะคะ บ๊ายบาย